เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ผมนายทูกับเกม Last Week ครับผม ก็เป็นเกมคนไทยทำครับ คนไทยชื่อเมโกะครับทำขึ้นในปี 2015 ล่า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 ตอนนี้ก็ปี 2016 หลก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 เลยนะครับ ก็นำมา cast ใหม่ อันนี้กด New Game เลยนะครับ กด C นะครับ เกมนี้ไม่ได้ใช้ Z โอเค มา ฉันฝันร้ายตั้งแต่จำความได้ทุกคืนฉันเห็นตัวเองยืนอยู่ในโรงเรียนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นักเรียนวิ่งผ่านฉันไป พวกเขาถูกฆ่าทีละคนทีละคน ในความฝันนั้นตอนจบฉันเป็นคนที่เหลือรอดเสมอ อ่านไม่ทันนะครับ มันเฟดเอง มันเฟดไวมาก ก็ยังไงก็ตาม ก็ใครอยากรู้ก็หยุดดูนะครับ เราได้เล่นเป็นผู้หญิงนะครับ ดูจากรูปทรงแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียนที่เขาบอกนะ มาฟึบวันจันทร์ครับ รู้แค่นั้นนะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยครับ มา คุยกับอะไรได้บ้าง บ้าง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  ไม่ว่าจะ Monday ไม่ว่าจะ Tuesday อันนี้มีซองจดหมายครับ กด C ตู้เอกสาร มีจดหมายซองหนึ่งวางอยู่บนตู้ เปิดอ่านดิ จากนักเรียนม 5/3 ปีครบรอบ 47 โอ้ยขอโทษครับ หมาเห่า เดี๋ยวผมไปดูแลหมาก่อน <laughs> โอเคครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับ หมาผมทำหัวโขกโต๊ะ มา จากนักเรียนม 5/3 ปีครบรอบ 47 คือว่าที่นี่เรานับปีของนักเรียนตามปีครบรอบวันสถาปนาโรงเรียนน่ะ อ๋อ ผมก็กด Z ผมก็ว่ามันไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นมา คุณเป็นมาเปิดอ่านมันเมื่อไหร่ แต่คิดว่ามันคงผ่านมานานมากแล้ว สำหรับเหตุการณ์วันนั้น คุณอาจจำไม่ได้ แต่คุณน่าจะถูกบางสิ่งบางอย่างเรียกร้องมาให้มาที่นี่ ดูเหมือนคนที่เข้ามาในช่วงเวลาสุดท้าย สัปดาห์สุดท้าย ก็จะมีแต่คนที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนวิถีศาสตร์เท่านั้นล่ะ ผมดีใจที่คุณมาทำให้มันถูกต้อง จดหมายฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นครั้งแรก ไม่สิ วันแรกของการเข้าเรียน ในโรงเรียนที่ควรจะเรียนจบไปตั้งนานแล้ว วันนี้เป็นวันจันทร์ ไม่ว่าข้างนอกนั้นจะเป็นวันอะไร ปีอะไร แต่คือวันจันทร์ของสัปดาห์สุดท้ายก่อนปิดภาคเรียน ขอให้คุณจำไว้ว่า วันเวลาจะยังถูกหยุดไว้ จนกว่าคุณจะเปลี่ยนปฏิทิน ใช่ คุณอ่านไม่ผิดหรอก เปลี่ยนปฏิทิน เป้าหมายของการกลับมาที่นี่คือทำให้ทุกคนเรียนจบภาคเรียนอย่างสมบูรณ์แค่นั้น ตลอดเวลาที่ผมเรียนในโรงเรียนนี้ ผมรู้สึกถึงความผิดปกติมาตลอด คนส่วนใหญ่ที่นี่พวกเขาคลั่งความสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเข้าใจความคนส่วนน้อยอย่างผมหรอก ผมคิดต่อต้านที่นี่มาตลอด แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร หลายเรื่องมันดูจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไปหน่อย ผมตามสืบความลับของโรงเรียน จนกระทั่งถูกจับได้ และบังคับให้เขียนละ <laughs> และบังคับให้ผมแล้วกันนะครับ มันเขียนฉัน เขียนใบลาออก แต่เท่าที่ได้ข้อมูลมา ยืนยันได้ว่าที่นี่ถูกครอบงำโดยบางสิ่ง เลวร้าย ใช่ใช่ อย่างที่เคยมีข่าวลือ นักเรียนเกรดดี อย่างน้อยหนึ่งคนหายไปในทุกๆปี ที่โรงเรียนครบรอบปีลงท้ายด้วยเลข7 จนปีนี้ที่47ก็มีคนหายไปเหมือนกัน แต่ดูเหมือนจะถูกช่วยออกมาได้ ว่ากันว่าเพราะงั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่และเผาโรงเรียนในปีที่47นั้น อ้าวแล้วไงครับ ตอนนั้นผมเปิดดูทีวีข่าวสารภาพว่าแอบดีใจนะ ที่สุดท้ายโรงเรียนบ้าๆนี่ก็ต้องล่มสลาย แต่พอมาคิดดูอีกทีก็น่าสลดอยู่หรอก โอ้ยขอโทษครับ นับตั้งแต่วันนั้นผมก็ฝันร้ายมาตลอด ฝันว่าพวกเขาเอาแต่เรียกร้องให้ผมกลับมา เขาต้องการให้คนภายนอกเข้ามาช่วย เด็กทุกคนมาเรียนก็เพื่อจะจบการศึกษาใช่ไหมล่ะ ยิ่งเด็กบ้าเกรดบ้าเรียนด้วยแล้ว ถึงจะตายไปก็ยังรอวันเรียนจบ ผมต้องช่วยพวกเขา คุณก็เหมือนกัน ส่วนเรื่องการเดินสำรวจในโรงเรียน จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แต่ควรมีไฟฉายติดตัวไว้ เพราะบางห้องมืดมาก คุณควรพยายามอยู่ในที่สว่าง และรักษากฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ไม่เดี๋ยวฝ่ายปกครองมาตีหัว ไม่ใช่วะเดี๋ยวก่อน พยายามอย่าหยุดพักโดยไม่จำเป็น เพราะอาถรรพ์จะค่อยๆกลืนกินคุณ ต้องระวังตัวด้วยนะ แต่อย่าให้หักโหมมากเกินไป ถ้าเกิดหิวขึ้นมา ก็ให้วิ่งไปซื้อขนมที่โรงอาหารมากินซะ ไม่ต้องห่วงว่าของค้างปีจะไม่อร่อยหรอก ที่นี่ทุกอย่างถูกหยุดเวลาไว้ในสภาพสมบูรณ์ดี เรื่องสุดท้ายจะเตือนก็คือ ถ้าคุณไม่ทำตามที่ผมบอกไปทั้งหมด คุณต้องแย่แน่ๆ บอกไว้ก่อนเลย ว่าที่นี่เคยมีคนถูกจับควานท้อง และโยนหนังสือเข้าไปใส่แทนน่ะ <laughs> หมายถึงว่าพวกเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อกล่อมเกลาให้ศิษย์เก่ากลายมาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ในมุมมองของพวกเขาทำนองนั้น และวิธีการนั้นอาจจะพิสดารที่สุดเท่าที่คุณเคยนึกออก อย่างเช่นผมเคยเกือบโดนจับกรอกใบเกรดใบกระดาษเป็นปึกๆเข้าไปในหลอดอาหาร เชื่อสิ ช่างมันเถอะ ผมรู้ว่าไม่ควรทำให้คุณใจเสียไปมากกว่านี้ จะเข้าเรื่องแล้วนะ ปฏิทินในห้องผอ.นั่นแหละคือกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนเวลาของที่นี่ เปลี่ยนมันซะ แล้วคุณจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ เอาล่ะ ดูเหมือนต้องรีบแล้ว ไว้เจอกันฉบับหน้า ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่นะ หัวเราะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า หัวเราะเอง อย่าลืมเป็นมิตรกับพวกเขาให้มากๆล่ะ บาย ใครคือพวกเขา มา ตรงไปดิ อีป้า กุญแจอะไรหล่น โอเคครับ เฮ้ย ห้องนี้ประตูล็อก เสียงประตูทำให้ผมตกใจมาก โอเค ห้องนี้ยังอยู่นะครับ อันนี้เดินเข้าไม่ได้ ไม่รู้ติดอะไร ติดทีวี ข้อความบนกระดาน อีกสัปดาห์เดียวก็จะจบแล้ว เย้ จะว่าไปก็คิดถึงเพื่อนเนาะ ไว้นัดรวมกลุ่มกันดีกว่า โห แล้วแบบก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าสงสารนะครับ ก็ถ้าคิดดูดีๆก็ จะจบแล้วอ่ะ อีก1สัปดาห์ โอ้โห โอเคครับ มาต่อประตูห้องนี้ เปิดไว้ เปิดไว้นี่หมายความว่ายังไง เดี๋ยวอ่านบนกระดานก่อน ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่ชนะเลิศการตอบปัญหา ชิงแชมป์ระดับประเทศโรงเรียนวิถีศาสตร์ ยังคงรักษาอันดับหนึ่งไว้ไม่เปลี่ยนแปลง แปลง ไม่อ่าน เซฟก่อน ผมรู้สึกว่าห้องนี้ต้องมีอะไรแปลกๆนั่นแหละ กด X นะครับ เอ้ย เซฟไหนวะน่ะ งงเลย โหลดมามีเซฟติดมาด้วย อึ๊บ โอเคครับ ก็ เฮ้ย ทำไมเราเดินเร็วๆวะ เฮ้ย ไปออกรองเท้ามา กลับฐานไปตอนไหน อันนี้คุยไม่ได้เลยนะครับ ที่ผมเดินไปแล้วมันหยุดๆนี่คือมันคุยไม่ได้นะครับ ไม่ใช่อะไร ปฏิทินอันนี้คุยไม่ได้ <gasps> ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ไม่มีอะไรเนาะ ตู้เก็บของเนาะ ไอ้ป้าเธอเป็นใคร จำฉันไม่ได้เหรอพิมพ์ เพิ่งเดินมาด้วยกันนี่ ไอ้ป้า กูไม่ได้กดคุยกับมึงด้วยนะ ฉันจำไม่ได้หรอกพิมพ์ ก็เพิ่ง จำฉันไม่ได้หรอพิมพ์ ก็เพิ่งเดินด้วยกันนี่ ฉันชื่อนภาต่างหาก ไม่ได้ชื่อพิมพ์ อย่าทำเป็นเล่นน่ะ ก็เราสองคนเอาสมุดด้วยกันนี่ เอาสมุดที่อะไร ตะกี้นี่กูเดินมาคนเดียว ไอ้บ้าเอ๋ย สมุดอะไร เธอเป็นอัลไซเมอร์เหรอ ครูใช้ให้เราสองคนมาเอาสมุดไง ในห้องพักครู ตอนนี้ก็จะกลับแล้วไง เธอคงจำทางไม่ได้แล้วสินะ ตามฉันมา ฉันจะพาเธอกลับห้องเรียนของเราเอง เดี๋ยวฉันไม่กลับ ฉันไม่รู้จักเธอ แหมพอรอดออกไปได้ก็ทำเป็นไม่รู้จักกันเลยนะ ทิ้งเพื่อนแบบนี้เนี่ย นิสัยไม่ดีเลยนะ เธอต้องกลับไปเข้าใจไหม เฮ้ย ไอ้ป้าเอ้ย game over รอบที่หนึ่ง จะบอกว่า ในคลิปน่าจะเสียงเบาๆ <laughs> ดีใจที่เซฟไว้ เอ้าตะกี้นี้ยังเดินเร็วอยู่เลย ไอ้ป้าเอ้ย มึงเอารองเท้าไป เสียงตีนใคร มึงอีกแล้วเหรอ เข้าห้องน้ำก่อนนะ ขอเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำหญิงไม่เป็นไรใช่ไหม ใช้ห้องน้ำ <laughs> โอ้มีเอฟเฟกต์ขนาดใช้ห้องน้ำเลยเหรอ แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย ดังตุ่มๆเลย โถเอ๋ย นภานะ นภาใช่ไหมตะกี้นี้ชื่อ รู้สึก อันนี้ห้องน้ำผู้ชายเราเข้าได้ใช่ไหมเฮ้ยมีประตูเปิดอยู่อะ ย่าเฮ้ย ไอ้ป้าเอ๋ย ไหน เฮ้อ ฉันใจกล้าหน้าด้าน เอาขอโทษครับ <laughs> ไม่คุยด้วยเฉย ไอ้บ้าเอ๋ย นี่ เฮ้ย โทรศัพท์ดัง ไอ้ ปึ๊ด phone call จากใคร เป็นมิตรหรือศัตรู ศัตรูที่เอาไว้กินไอ้แกมาที่นี่ทำไม เด็กเวร นี่ไม่ใช่ธุระของแก แกคิดว่าตัวเองเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไง คำตอบคือไม่เลย เพราะฉะนั้นกลับไปซะ อย่าคิดโง่ๆแล้วทิ้งชีวิตตัวเองไว้ที่นี่เลย กลับไป บอกให้กลับไป ไปเถอะ ขอร้อง <laughs> เดี๋ยว ไอ้บ้านี่แดกอะไรมาหรือเปล่า อารมณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เอ้า ไปเถอะ ขอร้องแล้วปิดเลย เอ้า คุณลุง ผมอยากออกไปนะ แต่ว่าไม่มีทางอ่ะ อันนี้ห้องปกครองนะครับ ประตูล็อกไม่รู้ห้องไหน ตะกี้นี้เขาบอกให้เปลี่ยนปฏิทินห้องไหนนะ ห้องปกครองวะ หรือว่าห้องอะไรนะ ไอ้บ้านนี้ไม่คุยด้วย สบายใจ วันนี้แหละเขาเรียก friendly ไม่ต้องมาเดินทักเรา ทักเราเราแบบ เราก็ไม่ได้อะไรหรอกนะ ไอ้บ้า เฮ้ย ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ คนวะ คนวะ ฆ่าเปล่า ฆ่ากูบ่ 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 เดินขนาดนี้คงไม่ฆ่ากูบ่ เฮ้ยยายหนู เข้ามาทำอะไรในตึกนี้เนี่ย เห็นไหม กู เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าคนวิ่งหนีไปนี่ มันจะเข้า cutscene ได้ยังไงเนี่ยฮะ อยากรู้ เฮ้ยยายหนู เข้ามาทำอะไรในตึกนี้น่ะ คุณเป็นใครกันคะ ฉันตั้งหากต้องถามเธอ เป็นเด็กเป็นเล็ก มาทำอะไรในตึก มาทำอะไรดึกดื่นล่ะ แล้วที่นี่ก็เป็นเขตหวงห้ามนะ รู้ไหม คือหนูคิดว่าคุณต้องหาว่าหนูบ้าแน่เลย แต่หนูถูกใครบางคนเรียกให้มาที่นี่น่ะ ตั้งนานแล้ว เรียกให้กลับมาเหรอ อย่าบอกนะว่าเธอเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวิถีศาสตร์ ไม่มีโรงเรียนเติมมาเฉย ฉันไม่เชื่อหรอกนะ คุณรู้เรื่องนั้นเหรอคะ เออ หนูชื่อนภา แล้วคุณล่ะ คือหนูมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณซะแล้ว ชื่อเหรอ ชื่อวลี เป็นเจ้าหน้าที่ อ้าวบ้า อ่านไม่ทันกดเอง ขอโทษครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.นะครับ เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ปะ ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ทันน่ะ โอเค ว่าด้วย แต่ว่าแต่เธอรู้เรื่องวันครบรอบ 47 ปีด้วยหรือไง อายุอย่างนี้ไม่น่าจะเกิดทัน หนูก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่หนูตอนนี้หนูกลัว แล้วก็สับสนไปหมดเลย ยังไงก็อย่าเพิ่งไล่หนูกลับบ้านนะคะ หนูรู้สึกคุ้นเคยกับที่นี่มาก เหมือนกับว่าหนูเคยอยู่มาก่อน หนูฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆที่คนในโรงเรียนถูกฆ่าตายกันหมด ตอนท้ายของความฝัน มีเสียงใครสักคนบอกให้หนูมาที่นี่ จริงๆก็ลังเลมาตั้งนาน แต่วันนี้หนูตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องสงสัยอีกต่อไป มันน่าแปลกนะ เรื่องนั้นมันก็ 20 ปีมาแล้วแท้ๆ ทุกคนน่าจะลืมมันหมดแล้ว ทำไมคุณดูสนใจเรื่องนี้ล่ะ ไม่สิ คุณรู้เรื่องดีมาก คุณรู้เรื่องนี้ดีมากเลยล่ะ อ๋อ ฉันก็ไม่ได้รู้ดีขนาดนั้น อ๋อ ไม่ใช่อ่ะ งงอ่ะ สรุปตอนนู้นมันไม่ได้บอกอะไรเหรอ มันบอกว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันเพิ่งบอกว่า ฉันเคยเรียนที่นี่ตอนอยู่ประถมน่ะ ก่อนที่จะมีประเด็นเรื่องอาหารกับคนหายอะไรนั่น จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเธอลองย้อนไปอ่านข่าวเก่าดู เธอจะรู้ว่าโรงเรียนวิถีศาสตร์เคยเป็นโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศเชียวล่ะ อ้าว งานงอกแล้ว แต่อย่าถามฉันนะ ว่าทำไมเรียนโรงเรียนดังขนาดนี้ถึงจบออกมาเป็นยามเนี่ย โคตรแปลกใช่ เพราะว่ามันเป็นหลังจากที่ฉันออกไปนานแล้ว พอผอ.คนใหม่เข้ามา ก็เพิ่มนโยบายเพื่อการศึกษาอื่นๆ สมัยเขานั่นแหละที่มีคดีแปลกๆในโรงเรียน ส่วนก่อนหน้านั้น จะเป็นอะไรที่โนเนมสุดๆเลย <laughs> ไม่คิดว่ามันแปลกหรือไงที่อยู่ดีๆกลายมาเป็นอันดับหนึ่ง แสดงว่าคดีคนหายก็ไม่ใช่ข่าวโคมลอยสินะคะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ ไอ้มีน่ะ มันต้องมีอยู่แล้ว แต่นั่นมันเมื่อ 20 ปีก่อน ตอนนี้น่ะ มันจบไปนานแล้ว เห็นไหมว่าที่นี่ก็แค่ตึกร้าง <laughs> แต่ถ้าจะเล่นเสียงนี้ จริงๆต้องเล่นให้บ่อยกว่านี้ เอาไปเถอะ คราวนี้เธอไม่มีธุระอะไรแล้ว ช่างฝันนั่นไปเถอะ ทำใจจะไปแล้วกลับบ้าน ไปเถอะนะสาวน้อย อ้าว นึกว่าคุณจะเข้าใจหนูจะอีก นี่พี่บ่าวไม่เข้าใจหนูเลย ถ้าคุณไม่เล่าน่าติดตามขนาดนี้นะ หนู <laughs> กลับมาไม่ถูกเลย หนูก็คงกลับอยู่ หนูก็คงกลับอยู่หรอก พี่บ่าวผิดเอง แต่หน้าที่ฉันคือ หน้าที่ของพี่บ่าวนะ คือการกันให้ไม่ให้คนนอกอย่างหนูก็มา เธอนั่นแหละผิดที่ผิดเวลา ขอร้องละกลับเถอะครับ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่มันไม่ใช่ โอ้ยงง ดูเหมือนใครๆก็อยากให้กลับไปละค่ะ กลับก็ได้ ใครๆที่หมายถึงนี่ใคร อ๋อ ไอ้โฟนแมนตะกี้นี้ป่ะ นั่นมาจากฟันแนปป่ะไฟแนปเฟดดี้ เดิน นี่แหละเด็กดี เอาล่ะกลับกันเถอะ เฮ้ย กลับง่ายงี้เหรอ สบายละกู สบายละกู เอ้า ประตูเปิดไม่ออก ตามนโยบายเก่าๆ ประตูเปิดไม่ออก เธอช่วยมาดูหน่อย อันนี้วลีพูดนะครับ ไอ้ <laughs> เหี้ยคุณลุงเป็นยาม เป็นผู้ชาย เป็นยาม เป็นคนโต ให้เด็กเปิดไม่ออก ให้เด็กมาเปิด เอ้า กด C กด Z อีกแล้ว กด C คงจะออกเหรอครับผม เปิดได้ไหม น้องเป่าเปิดได้ไหม ไม่ได้เลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งที่จำได้ว่าเปิดประตูทิ้งไว้แท้ๆ เฮ้ย ไอ้บ้า นภาจุดๆๆ ในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว รู้ไหมว่าพวกเรารอเธอมาตลอด ด้วยความคิดถึงและโหยหา ถึงวันนี้เธอจะมาอยู่ในฐานะคนอื่นไกล แต่พวกเรายังมองเห็นเธอคนเดิมนะ นั่นล่ะ เพราะงั้น เรามาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งจะได้ไหม ไม่อ้านะ ไม่อ้านะ ไม่อ้า เสียงลือเสียงเราอ้างอันใดพี่เอ๋ย เสียงย้ำยอยศใครทั่วล่า ไหน ทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ จดหมาย อ่าน มันน่าจะเหมือนเดิมไหม มันน่าจะเหมือนเดิมนะ อ้าว ไม่ใช่อะ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ นาน นานเหลือเกิน เธอจะเป็นคนจบมันใช่ไหม แบบนี้ดีแล้วเหรอ พิมพ์ ไอ้ป้าเอ๋ย พิมพ์เหมือนไอ้ที่นั่นมันเรียกเราเลยนะ ไอ้ที่มันวากใส่เราไปทีนึงอะ ที่มันเป็นแฟนคลับ เอ้า เปิดประตูไม่ได้ว่ะ อันนี้คือให้ทำอะไร อย่าบอกว่าเดี๋ยวมีบู้มาอีกอะ นานนานเหลือเกิน เธอจะเป็นคนจบมันใช่ไหม แบบนี้ดีแล้วเหรอ พิมพ์ โอเคครับ ไหนวะ เปิด เอ้า เปิดออก เฮ้ย ไอ้ โอ้ ไอ้ลุงวลีนี่มันทำตกใจตลอดเลย มันเกิดอะไรขึ้นแน่ กันแน่ ฉันจำได้ว่าพวกเราออกไป แต่ว่าจู่ๆก็กลับเข้ามาที่เดิม มันแปลกไปแล้วนะ พวกเขาไม่ยอมให้ออกไปหรอก <laughs> นภาจิตสัมผัสนะครับผม นภา นภายันทิพย์ พวกไหน ตอนที่หนูเข้ามาโรงเรียน หนูเจอจดหมายซองหนึ่ง ในนั้นเขียนประมาณว่าต้องไปเปลี่ยนปฏิทินอะไรสักอย่างนะคะ ฟังดูเข้าใจยากเหมือนกัน ปฏิทินเหรอ เรื่องแบบนั้นน่ะ โธ่ นี่เรากำลังโดนใครปั่นหัวอยู่กันแน่เนี่ย ขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณต้องมาลำบากไปด้วย เพราะความอยากรู้อยากเห็นของหนูแท้ๆ เธอไม่ผิดหรอก ฉันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นสักหน่อย แค่ทำตามหน้าที่น่ะ ถ้ายังไงคืนนี้พวกเราออกไปไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ต้องมีคนมาช่วยอยู่แล้วล่ะ นภา หนูกลัวพรุ่งนี้จะไม่มาถึง พูดอะไรที่มันเป็นลางร้าย นี่เป็นยานทิพย์หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ เธอว่าไงนะ ว่างั้นแหละ เปล่าค่ะ แค่ถอนหายใจ ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว ฉันคิดว่าจะไปลองเดินสำรวจรอบๆดูนะ เผื่อจะเจอทางอื่น จะว่าไปก็พิลึกอย่างที่เธอว่า สภาพอาคารจะดูใหม่ไปหน่อยสำหรับเวลาหลายปีที่ผ่านมา หรือว่าจะเกี่ยวกับปฏิทิน ช่างเถอะ ไว้ฉันจะกลับมานะยายหนู ฮะ วลีมึงเป็นยามมึงทิ้งเด็กหญิงตัวน้อยๆไว้คนเดียว เหรอ อ๋อ ชื่อนภาต่างหากแล้ว อ๋อ ขอโทษ นภาสุดสวยแล้วเจอกันนะ เอ้า ทิ้งไว้จริงอะ ทำถูกแล้ว ที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง เมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี โอเค อย่างนั้นก็ตามลุงวลีนะครับ ในฐานะที่ลุงจากไปแล้ว ผมก็ขอจากไปตามลุงก่อน ก็ไว้เจอกันกับ part หน้าครับ สวัสดีครับ เจอเปิ้ล